และจังหวะนี้เขาได้ลุ้นเลยครับโอ้โหเป็นประทับก็ยังทำได้เยี่ยมครับ ลูกนี้เป็นโอกาสทองของเขาครับ และเขาก็ยิงเลยครับ
โหโดนเละเลยอ่ะ สรุปมึงจะเอาเม็ด5,000ต่อใช่ปะ
อืม
ใช่ปะ
ขอเม็ดละ5,000อีกรอบ ขอเม็ดละ5,000รอบนี้จ่ายเลยเนาะ
ขอเม็ดเท่าไหร่นะ
เม็ดละ5,000รอบสุดท้าย เข้าเมืองละ
โลภมากลาภหายนะ เพื่อน เราเพื่อนโลภมากลาภหายนะ
เชโรมบัวเต็ง
ลาบหายก็สั่งใหม่อะ
เดบราย
เป็นโอกาสทองของเขาครับ
อุ้ย
ตรง
อุ้ย ผวาดิมึงอุ้ย
แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแสดงให้เห็นอย่างชัดเจนอยู่แล้วนะครับว่าเป้าหมายเดียวในเกมนี้ของพวกเขาคือการคว้าชัยชนะเท่านั้นครับ
โหหลอกโคตรสวย
และถ้าพวกเขาแข่งขันอย่างต่อเนื่องโอกาสที่จะทำได้ก็มีความเป็นไปได้สูงครับ
โอ้ไอ้เหี้ยเอ้า
เจซุส นาบาส
เอ้า
อะไรอ่ะ
บัวเต็ง เจซุส นาบาส
เชี่ยแม่งตื่นเต้นจัดเลยเม็ด5,000 หวยไอ้กูเล่นมันพงอย่างงี้วะ
เชโก
เขาทำสู้กันอยู่ครับ
แต่ก็หาย
เอาละครับมาได้สวยแล้วครับแล้วก็โยนเข้าไป
โอ้สวย
อำนาจเปล่าวะ
เป็นผู้สาประตูจังหวะนี้
โอ้ยจะสวนแล้ว
รับหน้า แล้วนะครับ ออกตัวไปก่อนนิดเดียวเท่านั้นเองครับ
แรดฟอร์ด
โอ้แรชฟอร์ดช้าจัดเลย
เขาเปิดย้อนกลับไปให้กับเพื่อนเลยครับ
โอ้
โอ้โห
ชาบี อลอนโซ
โหเฮีย โอ้ เฮียเม็ดเดียวแม่ง
ลูกนี้โชว์ได้สวยเลยครับ
อือหือ
โอ้ แม่งโดดทีฮะเป็นแผงเอ้า เอ้า
โอ้ย เอ้าไอ้เหี้ยทำไมวิ่งอย่างเงี้ย สวยแล้ว
แม่นี่เป็นโอกาสแล้วครับจากการ
เอดินเชโก
โอ้โหกูส่งแล้วมันตวัดเป็นอย่างนั้นวะ
เซฟที่สุดยอดเลยนะครับคว้าบอลได้ติดนิดติดมือเลยครับ
โอ้ไอ้เหี้ย
ว่าจังหวะนี้เขาเข้าไปสกัดได้เหมาะเจาะจริงๆครับ
ไม่โดนปลายเล็บเท้า โอ้ไอ้เหี้ยสั่งอะไรวะเนี่ย
เวล่า เอ้า
เดบราย
เฮ้ย
ของผู้รักษาประตูนะครับโอ้
แม่งตึงจัดเลย
เหี้ย อุ้ย หลุดตำแหน่งโอ้เป็นแผง
และจังหวะนี้เขาได้ลุ้นเลยครับโอ้โหเป็นประตูที่สวยงามเลยครับ
โอ้ยเหี้ยโดน5,000ไอ้เหี้ย เฮ้ยวันนี้เล่นไม่ใช่วันของกูอ่ะไอ้เหี้ย
เล่นกันสั้นๆนะครับระหว่างสองคนนี้
ผมฟาวอีกไอ้เหี้ย
ใช่ไม่ใช่วันของกูอ่ะไอ้เหี้ย
ได้ฟรีคิกครับ
ไอ้เหี้ยไม่ใช่วันของกูอ่ะ
ชาบีอลอนโซ แรชฟอร์ด
ต้องบอกว่าประสานงานกันได้ลงตัวนะครับทีมเวิร์กยอดเยี่ยมครับเซฟได้
โอ้ยไอ้เหี้ยยิงอย่างงี้ไอ้เหี้ยข่วย
แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยังอยู่ในสถานการณ์ที่เป็นรองอยู่นะครับแต่ลูกเตะมุมลูกนี้เท่ากับว่าพวกเขามีโอกาสลุ้นตีเสมอแล้วครับ และช่วงนี้อเล็กซานเดอร์โคลารอฟเข้าสกัดหนักเหลือเกินครับ
โอ้โหเป็นแผง
เอ้า
ชาบีอลอนโซ
เอาละครับมีโอกาสที่จะเปิดตวัดเข้าไปแล้วครับ
ผมแม่งโดนบอลด้วยไอ้สัตว์ เจ็บด้วยโอ้เฟรดฟอร์ด หมดเวลาไป
หมดครึ่งแรก
โอ้
อาจจะตึงๆหน่อยครับตึงๆหน่อยยิงก็หำอะ
โอ้
ใจเย็นเนาะใจเย็น ก็ทุกใจหน่อยครับ
วันนี้กูทำไมกูเล่นไม่ออกเลยวะ
เอาละครับตอนนี้จะมีการเปลี่ยนตัวผู้เล่นแล้วครับ สำรองกำลังจะถูกส่งลงไปแล้ว
เจ้าหนูฟิลโฟเดน มึงเคยรู้จักเจ้าหนูฟิลโฟเดนปะ
เปิดดีนะครับเป็นการ
ไม่รู้จัก
ได้
เปลี่ยนเกมเลยครับ
กูจะทำให้มึงรู้จัก
และตอนนี้ครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเป็นฝ่ายเดินเกมบุกขึ้นมาแล้ว
โอ้ไอ้เหี้ยควยลำหน้าไอ้เหี้ย
เอาละลูกนี้ขยับตัวไปก่อนครับล้ำหน้าแล้วครับ
กูจะให้มึงดูรู้จักเจ้าหนูฟิลโฟเดนสักหน่อย
โอ้ยเฮียลำหน้าจาน
โอ้ ส่งต่อบอลกันอย่างนี้อีกฝั่งก็
เล่นไปดิ
ดูนะครับเลื่อมไป เลยจากกองหลังไปนิดนึงแล้วครับอย่างนี้ก็ล้ำหน้าแล้วครับ
มันหลุดง่ายจังวะหลังผมอะ
หลังกูเนี่ยหลุดง่ายเกมเนี้ยไอ้เฮีย
เดบราย
หลังมึงแน่นชิบหาย
เมสซี่
โอ้ยไอ้เฮียทำไมต่อบอลอย่างนี้วะ
ยาย่าตูเร่
เอ้าไม่ล้ำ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 
ล้ำจาน
โอ้ยออกมาแม่งสงับกับเลยเฮีย
มันเหลื่อมจากกองหลังตัวสุดท้ายไปนิดเดียวเท่านั้นครับโอ้น่าเสียดายครับก็เลยกลายเป็นจังหวะล้ำหน้าก่อน
กลัวไปหมดแล้วเฮียจะทำไอ้เฮียอะไรเว้ย มันเป็นหน้ามันเฮียตีสั่นดิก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 เลย
ถามมันดิรู้จักไหมบัวเตงยอดบัวงามอะ
รู้จักบัวเต็งจะบัวขาวปะ
เดบราย
และจังหวะ
กระโดดรับเลยก็หยอดซีโต๊ด
เพิ่งเข้ามาดูครั้งแรกได้กลิ่นอะไม่รู้เปรี้ยวเปรี้ยวน่าจะกลิ่นตัวมึง
โอ้ยสวยจัดเลย
เอ้า
อุ้ย
ยาย่าตูเร่
เฮ้ยมัน กูไอ้นี่บอลไม่ได้เลยวะไอ้เหี้ย
โคลารอฟ
เหนื่อยว่ะวันเนี้ย
ต่อบอลกันอยู่ใกล้ๆนะครับ และก็เป็นโอกาสลองส่งเลยครับ
โอ้อะไร YouTube ไอ้เหี้ยเตะอย่างนี้
ดูโอกาสลูกนี้ได้เยี่ยมครับ
แลชฟอร์ด ยาย่าตูเร่
โอ้โหไอ้เหี้ยแม่ง
ดูนะครับลูกบอลไปให้กับเพื่อนร่วมทีมได้สวยครับ
เดบราย
โอ้ เฮ้ยวันนี้เล่นไม่ออกเลยว่ะพอแล้ววันนี้พอเลยไอ้เหี้ย
อีกเม็ดไหมก่อนพอ
ยาย่าตูเร่อเล็กซานเดอร์โคลารอฟ
โอ้เป็นโอกาสทองในการเปิดแล้วครับ
อุ้ย
โอ้ยฟาว
อุ้ย
เขาพยายามที่จะสอด
โอ้ยอะไรวะเล่นเล่นอะไรอย่างงี้วะเนี่ยวันเนี้ย
ไปทางด้าน ริมเส้นนะครับแต่แนวรับก็ยังทำได้เยี่ยมครับ ลูกนี้เป็นโอกาสทองของเขาครับถ้ายิงได้อย่างเฉียบขาดนะครับประตูครับ
อุ้ยเล่นอะไรอย่างงี้วะ
รู้จักฟิลโฟเดนปะ
ไอ้เหี้ยเล่นอะไรอย่างงี้วะ
และตอนนี้พวกเขานำห่างออกไปแล้วด้วยนะครับ
โอ้ยเหี้ย
ลูกนี้น่าจะตัดสินผลแพ้ชนะกันได้แล้วล่ะครับ
เล่นอะไรอย่างงี้วะ
เดบราย
เล่นอะไรอย่างนี้วะ
โคลารอฟ
ต่อบอลยิ่งกว่าเมสซี่ ยิงยิ่งกว่าโรนัลโดโอ้โหโรเบโตคาร์ลอส
อุ้ย
และเขาก็ยิงเลยครับ
โหโดนเละเลยอ่ะ
นี้ก็เรียบร้อย
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยวันนี้ไหลว่ะ
และตอนนี้มีประตูที่นำขึ้นให้เห็นไปแล้วนะครับ
ไอ้เหี้ยโอ้พอวันนี้เล่นไม่ออก
และก็ไม่แน่ครับนี่อาจจะเป็นประตูชี้ขาดเกมเลยก็ว่าได้
มาเลย
เมสซี่
จริงมันบอกไม่ไหวอะมันโชว์ความกลัวให้ผมผมชอบแบบได้กลิ่นความกลัวไง
เลี้ยงผ่านไปได้หนึ่งคนแล้วครับ
ผมได้กลิ่นความกลัว
เหี้ยสวยจัดเลย
คายวอลเกอร์ โคลารอฟ คายวอลเกอร์
ลูกนี้เขาทำได้เยี่ยมครับ
เมสซี่
เอ้า
ตอนนี้เกมต้องหยุดแล้วครับ ลูกนี้เป็นความพยายามแบบมีลุ้นแล้วนะครับแต่บอลมันข้าม
มันน่าจะยังไม่รู้จักบัว
เว้ยเล่นไม่ได้
คาน
เตงยอดบัวงามหรือเปล่าโป้ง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 
เลยว่ะ
เฮ้ยเอ้า
เลโอเนล เมสซี่
รับ
โอ้ดูดิเล่นอะไรวะ
ที่ทำได้ยอดเยี่ยมจริงๆครับ
โอ้
นะครับเขาคุมเกมไว้ได้เป็นอย่างดีเลยครับ
เอ้าโอ้โหไม่งั้นหลุดนะอีกตัวเพื่อน15,000
เปิดแต่ละครั้ง
เหี้ย จะให้แก้ไหมอ่ะหรือจะให้โอนเลยหรือพอแล้ว
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
โอเคพอแล้วก็พอ
ขอเป็นบัญชีนะ
ได้บัญชี
เอาว่าเลยมัน
พันยิ้มแป้นเลยนะดูตะคุง
ก็ได้
ครับขอบคุณครับ
บัญชีอะไรเพื่อน
090ครับ
มีแต่ wallet อะ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ไม่เอาจะเข้าเมืองละไปเคลียร์คนในเมืองละ
มีแต่ wallet มีแต่ wallet ได้ไหม
090 ไม่ได้เพื่อนไม่ได้อย่าทำอย่างนี้อย่าทำอย่างนี้ wallet ไม่ได้เดี๋ยวมันโดนหักเพราะ
กูไม่มีบัญชีตังค์มาในบัญชีมันไม่มี
กูใช้ระบบโปรแกรมที่มี donate มันกูต้องเติมสมาชิกที่อะไรมันยุ่งยากอีกแต่ระบบมันดีมันไม่ต้องใส่แบบเป็นลิงก์ไงของผมมันแบบโอนแบบเบอร์เข้าเบอร์เลยอะ